วันนี้ Memo กับแม่จะพาเข้าป่ามาตัดไผ่ค่ะ ระหว่างทาง Memo ก็แวะมาดูต้นมะม่วงป่าต้นนี้นะคะ ปกติจะออกลูกให้เราทุกปี แล้วก็มันจะตกแถวๆนี้อะค่ะ Memo ก็มาดูไม่เจอเลย แสดงว่าหมดช่วงของมันแล้วนะคะ แล้ว Memo ก็เดินทางมาต่อ มาเจอเห็ดหน้าแดงค่ะ ซึ่งยังกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกมาใหม่ๆ อาจจะเป็นเห็ดพิษได้ค่ะ และนี่ก็คือแม่ของ Memo นั่นเองค่ะ ใส่ผ้าซิ่นเดินเข้าป่า จะบอกว่าดูลำบากมากๆเลย แต่สมัยก่อนเขาก็ใส่แบบนี้แหละค่ะ นี่เลย Memo ก็มาเจอไผ่ต้นนี้นะคะ ไผ่ที่ออกตามธรรมชาติเลย จะบอกว่าคือลำแต่ละลำคือหนามากๆเลยค่ะ Memo ก็ใช้เวลาตัดนานพอสมควรเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็ดึงออกแล้วค่ะ นี่เราก็จะมาตัดที่มันเป็นรอบๆที่มันอยู่ข้างนอกออกอะ หนูไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะ นี่เลย ได้แล้วนะคะ Memo ก็เข้าป่ากับแม่สองคน วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ไม่มีฝนด้วยค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็มาช่วยตัดให้มันเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาที่มันเป็นเปลือกของมันสีเขียวๆนั่นออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็มาตัดหัวให้มันตรงๆเท่าๆกันนะคะ ส่วนปลายก็คือไม่ต้องตรงค่ะ
ကီးဃူတပၤ ဝဲပၤ
ค่ะ แม่บอกว่ากลอคูตะปา อาเวปามาจู ก็คือเนี่ยค่ะ ตัดให้มันเท่าๆกันข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือให้มันแหลมๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาช่วยกันปอกเปลือกออกค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะ ก็จะทำการผ่า แล้วก็เอาที่มันเป็นข้างในออก ที่เราเรียกว่าสะนะคะ ก็คือไม่ใช้ตรงนั้นค่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันจะอ่อนมากๆ เวลามัดตอก เวลามัดอะไรเนี่ย มันจะไม่แข็งแรงนะคะ แล้วมันจะหนาเกินไปด้วยค่ะ นี่ ส่วนที่เราต้องเอาเปลือกออกเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่เอาออก เวลามัดอะไรอาจจะบาดมือเราได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปอกเปลือก แล้วก็ทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ใส่ในกระบุงเลยค่ะ ได้มาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว Memo ก็จะแบกกลับบ้านแล้วค่ะ จะบอกว่าวันนี้ก็คือบรรยากาศดีมากๆ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วค่ะ Memo ถอดไปเรียบร้อย เพราะว่าได้เหงื่อค่ะ นี่เลยก็ใส่หมวก Memo สาวกะเหรี่ยงด้วยนะคะ ใส่ไปทุกที่ทุกงานเลยค่ะ หมวกแบบนี้ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อยู่ท่ามกลางป่าไม้กับแม่สองคน นี่ตอนนี้คุณแม่ก็หิวแล้วนะคะ ดีที่ได้เอาขนมปังมาด้วยค่ะ ก็เลยได้กินเต็มที่เลยนะคะ Memo มีความสุขทุกครั้งที่ได้เดินทางกับแม่เลย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านของพี่ชายที่ใต้ถุนบ้านนะคะ แล้วก็จะมาเทใส่ตรงนี้เลย แล้วก็จะมาช่วยกันทำเป็นตอกเล็กๆแล้วค่ะ นี่เลยตัดออกให้มันเล็กๆนะคะ แล้วก็เหลาๆๆ จะบอกว่าทำไปก็ไม่พลาดแล้วค่ะ นี่ Memo ก็ได้แผลมาแล้วทุกคน คือแบบระวังเต็มที่มาก สุดท้ายก็โดนจนได้นะคะ โดนนิ้วโป้งค่ะ แล้ว Memo ก็เอานะคะ ใบสาบเสือมาปิดไว้ตรงนี้ห้ามเลือดนะคะ นี่แผลก็จะเป็นแบบนี้เลย สำหรับอันที่เสร็จแล้ว Memo ก็จะมาตากบนเตาแบบนี้ จะตากแดดก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นเชื้อรา เอาไว้ทำเป็นมัดกล้าข้าวค่ะ